สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเรียนออนไลน์ของทางโรงเรียนจินดาพงศ์ของเราแน่นอนครับเสียงนี้ต้องเจอกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และอย่างเช่นเคยถ้าเสียงนี้ก็ต้องเจอกับคุณครูดีแน่นอนนายอนุชาเพ็งสอนคนดีคนเดิมของนักเรียนนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของประโยค แต่วันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนั่นก็คือประเภทของประโยค ประเภทของประโยคนะลูกนะ ตัวชี้วัดว่าไว้ว่าป 4.1 ป 5/2 จำแนกส่วนประกอบของประโยค จำแนกส่วนประกอบของประโยคแน่นอนครับตัวชี้วัดเขาว่าแบบนี้ว่าเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถจำแนกส่วนประกอบของประโยคได้ เรามาทบทวนเรื่องประโยคก่อน ประโยคคือการนำคำมาเรียงต่อกันให้ได้ใจความที่มีโครงสร้างสองโครงสร้างคือภาคประธานกับภาคแสดงนะลูกนะภาคประธานประกอบไปด้วยประธานกับขยายประธาน ภาคแสดงประกอบไปด้วยกริยาและขยายกริยากรรมและขยายกรรมถูกไหมลูกอันนี้เราทวนความรู้เดิมนะ ส่วนประกอบของประโยคก็แบ่งออกเป็น2ส่วนกับ3ส่วน2ส่วนก็คือประธานกับกริยาประธานกับกริยาโดยไม่ต้องมีกรรมมารองรับประโยคก็ได้ใจความสมบูรณ์ต่อไป3ส่วนนะลูกประโยค3ส่วนไม่ใช่กางเกง3ส่วนนะลูกนะดูให้ดีประโยค3ส่วนประกอบไปด้วยประธานกริยาและกรรมต้องมีกรรมมารองรับจึงจะได้ประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์ต่อไป แบ่งตามลักษณะการใช้6ชนิด เราเรียนไปแล้วนั่นคือประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามประโยคแสดงความต้องการประโยคคำสั่งและประโยคขอร้อง6ชนิดนี้เราก็เรียนไปแล้วนะลูกนะจำให้ดีโครงสร้างคือมีภาคประธานกับภาคแสดงส่วนประกอบคือมี2ส่วนกับ3ส่วนและก็แบ่งชนิดไว้6ชนิดได้แก่บอกเล่าปฏิเสธคำถามต้องการคำสั่งและขอร้องและสุดท้ายวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของประเภทของประโยค ลูกนะแน่นอนประโยคในการสื่อสารเป็นการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนเพื่อสื่อความเข้าใจระหว่างบุคคลหนึ่งถึงกับอีกบุคคลหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจถึงสิ่งที่จะสื่อออกไป สามารถแบ่งตามรูปแบบการสร้างประโยคได้3ประเภทดังนี้ 1. ประโยคความเดียวภาษาสันสกฤตบาลีเขาเรียกว่าเอกถประโยค 2. ประโยคความรวมอเนกถประโยคและ 3 ประโยคความซ้อนสังกรประโยคนะลูกนะมีประโยคความเดียวความรวมและความซ้อน เอกถประโยคอเนกถประโยคสังกรประโยคนะลูกนะจำให้ดี เรามาดูสิ่งแรกก่อนเลยประโยคความเดียว ประโยคความเดียวนะลูกนะ ประโยคความเดียวก็คือประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญประโยคทั่วๆไปที่มีภาคประธานภาคเดียว ภาคแสดงภาคเดียวเช่น พ่อไปต่างจังหวัด พ่อไปต่างจังหวัดประธานก็คือพ่อกริยาก็คือไป ไปเห็นไหมลูกประธานคือไปไอ้กริยาคือไปเห็นไหมครับพ่อเป็นประธานภาคเดียว ไปก็เป็นประธานเป็นภาคแสดงแค่ภาคเดียวนะลูกนะต่อไปแม่ปรุงอาหาร แม่ปรุงอาหารแม่เป็นประธานภาคเดียวแล้วก็ปรุงก็เป็น ภาคแสดงแค่ภาคเดียวไม่ซับซ้อนเป็นประโยคสามัญทั่วทั่วไปนะลูกนะ ต่อไป ประโยคความรวมประโยคความรวม ประโยคความรวมหรืออเนกอัตถประโยคเนี่ยเป็นประโยคที่มีภาคประธานและภาคแสดงมากกว่า1ประโยค ทำให้ดีความรวมคือประโยคที่มีภาคประธานหรือภาคแสดงทำไมมากกว่า1เช่น พ่อและแม่ไปต่างจังหวัดพ่อและแม่ไปต่างจังหวัดภาคประธานคือมีทั้งพ่อและก็มีทั้งแม่ก็คือมีประธานมากกว่า1ถูกไหมลูกทั้งสองคนนี้ไปต่างจังหวัดเมื่อเราแยกประโยคออกมาก็ได้ว่าพ่อไปต่างจังหวัดอีกประโยคนึงคือแม่ไปต่างจังหวัดโดยมีคำว่าและมาเชื่อม ไหมลูกเพื่อให้มันกระชับก็รวมเป็นพ่อและแม่ไปต่างจังหวัด ต่อไป พ่อไปต่างจังหวัดแต่แม่อยู่บ้าน มีภาคประธานและภาคแสดงมากกว่าหนึ่งก็คือมีทั้งพ่อและแม่ที่เป็นภาคประธานส่วนไปต่างจังหวัดกับอยู่บ้านนี้เป็นภาคแสดง2ลักษณะนะลูกนะ นี้ประโยคความรวมสามารถแบ่งตามลักษณะการใช้ได้4ลักษณะ มันย่อยลงไปอีกลูกความรวมแบ่งได้อีก4ลักษณะดังนี้คือ1ประโยคที่มีเนื้อความคล้อยตามกัน 2ประโยคที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน 3ประโยคที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งและ4ประโยคที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกัน ประโยคความรวมนะลูกนะสามารถแบ่งตามลักษณะการใช้ได้ลักษณะ1คล้อยตาม2ขัดแย้งกัน3เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งและ4เป็นเหตุเป็นผลกันอาจำให้ดี เอาเรามาดูอันแรกก่อนประโยคที่มีเนื้อความคล้อยตามกันคือมีเนื้อหาไปในทางเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันมักจะมีคำสันธานเชื่อมมีคำสันธานเชื่อมได้แก่และ ทั้งจุดๆและแล้วก็แล้วจึงแล้วจุดๆจึงพอจุดๆก็เช่น ลุงและป้ามาเยี่ยมเห็นไหมประโยคความรวมแบบคล้อยตามกันคือ บอกไปเลยว่ามันไปในทางทิศทางเดียวกันมีเนื้อหาไปทางเดียวกันก็คือทั้งลุงและป้ามาเยี่ยม ไม่ลูกโดยมีคำว่าและเชื่อม ทั้งพ่อและแม่มาด้วยกันเห็นไหมไปในทิศทางเดียวกัน คุณพ่อไปเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปทำงาน ก็ไปในทิศทางเดียวกันโดยมีคำว่าแล้วก็เชื่อมนะลูกนะ โรงเรียนเลิกแล้วจึงกลับบ้านอันนี้ก็เป็นคล้อยตามกัน พอเสียงออดดังขึ้นผมก็เข้าห้องเรียนทันที มีคำว่าพอจุดๆก็เชื่อมนะลูกนะ ฉันทำการบ้านเสร็จแล้วคุณแม่ก็อนุญาตให้เล่นโทรศัพท์ได้ อันนี้ก็เป็นประโยคที่คล้อยตามกันมีเนื้อหาไปในทางเดียวกันนะลูกนะต่อไป เมื่อกี้คล้อยตามใช่ไหมครับอันนี้ขัดแย้งกันแล้ว มีขัดแย้งมีเนื้อความที่ขัดแย้งกันไม่ไปในทางเดียวกัน มักจะมีคำสันธานเชื่อมเหมือนเดิมแต่ คำสันธานนั้น แก่คำว่าแต่แต่ทว่าถึงจุดๆก็ ฝ่ายจุดๆก็ฝ่ายส่วนนะลูกนะมีเนื้อหาขัดแย้งกันไม่ไปในทิศทางเดียวกันเช่น ช้างมีสี่ขาแต่นกมีสองขา ขัดแย้งกันไหม ช้างมีสี่ขานกก็มีสองขาไง ใช้คำว่าแต่เป็นตัวเชื่อม หมูกินรำข้าวแต่ทว่าวัวกินหญ้าเห็นไหมไม่ได้ไปทางเดียวกันมันขัดแย้งกันเองถูกไหมลูกนะ ถึงแม่จะออกไปข้างนอกผมก็ยอมอยู่บ้านคนเดียว เห็นไหม ต่อไปทหารป้องกันประเทศส่วนฝ่ายตำรวจรักษาความสงบในประเทศเห็นไหมลูกรักษาความสงบในประเทศมีคำว่าฝ่ายเป็นตัวเชื่อม ครูมีหน้าที่สอนหนังสือส่วนนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือ มีคำว่าส่วนเชื่อมเห็นไหมครับ แย้งกันว่าครูสอนแต่นักเรียนทำไมเรียนนั่นคือหน้าที่ของนักเรียนสอนก็เป็นหน้าที่ของคุณครูขัดแย้งกันไม่ไปในทางเดียวกัน ไป3ประโยคที่มีเนื้อความทำไมให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะ มีเนื้อความที่ว่าต้องการให้นักเรียนหรือผู้อ่านนั้นเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มีคำสันธานเชื่อมได้แก่คำว่าหรือมิฉะนั้นไม่เช่นนั้นไม่ก็ไม่จุดๆก็เช่น เธอจะไปเที่ยวหรือเธอจะกลับบ้าน ให้เลือกไหมว่าจะไปเที่ยวหรือจะกลับบ้านให้เลือกเอามีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมครับโดยมีคำว่าหรือเป็นตัวเชื่อม นักเรียนทุกคนให้หยุดส่งเสียงดัง มิฉะนั้นจะไม่ได้คะแนน ให้เลือกว่าจะหยุดส่งเสียงหรือจะไม่ได้คะแนนเลือกเอาซิว่าจะวันไหนโดยมีคำว่ามิฉะนั้นเชื่อม นักเรียนควรแต่งตัวให้เรียบร้อยไม่เช่นนั้นจะเรียกผู้ปกครอง เลือกอีกแล้วว่าแต่งตัวให้ดีให้เรียบร้อยหรือจะให้เรียกพ่อแม่มาให้เรียกผู้ปกครองมาก็เลือกเอาถูกไหมลูก เขาจะดูโทรทัศน์หรือไม่ก็อ่านหนังสือ ให้เลือกอยู่ดีว่าจะดูโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือโดยมีคำว่าหรือไม่มาเชื่อม ไม่สมหญิงก็สมพรที่สอบได้ที่หนึ่งของห้อง ให้เลือกว่าไม่สมหญิงก็สมพรที่สอบได้ที่หนึ่งเป็นเนื้อความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะ ต่อไป ลักษณะสุดท้ายแล้วคือเป็นเหตุเป็นผลกันอันนี้นักเรียนต้องจำนะลูกนะว่าประโยคความรวมที่เป็นเหตุหลังเป็นผลกันจำไว้ให้ดีว่าหน้าเหตุหลังผลจำไว้ จำตรงนี้ไว้ให้ดีเลยที่ครูดีมเน้นเอาไว้ตรงนี้หน้าเหตุหลังผลก็คือถ้าประโยคด้านหน้าเป็นเหตุและประโยคด้านหลังเป็นผล นั่นแหละคือความรวมนะลูกนะมักมีคำสันธานเชื่อมได้แก่คำว่าจึง เพราะจุดจุดจุดจึง ถ้าจุดจุดจุดจะเพราะฉะนั้นจุดจุดจุดจึงฉะนั้นจุดจุดจุดจึงเช่น ชาวบ้านประสบภัยธรรมชาติประชาชนจึงบริจาคเงินช่วยเหลือ บอกแล้วใช่ไหมว่าหน้าเหตุหลังผลหน้าเหตุก็คือหน้าเป็นเหตุก็คือหน้าเหตุการณ์คือประสบภัยธรรมชาติหลังผลก็คือด้านหลังเขาจึงอะไร ช่วยบริจาคเงินถ้าหน้าเหตุหลังผลเป็นแบบนี้นับว่าเป็นประโยคความรวมแบบเป็นเหตุเป็นผลกัน ทำให้แม่นเลยว่าหน้าเหตุหลังผลเป็นความรวมเพราะว่าด้านหน้าเป็นเหตุที่เกิดด้านหลังก็คือผลที่ตามมาต่อไป เพราะปิงปองทำเลขไม่ได้ครูจึงเรียกมาสอนเพิ่มเติม เพราะปิงปองทำอะไรไม่ได้เลขไม่ได้นี่คือสาเหตุที่ทำเลขไม่ได้ ผลที่ตามมาคือคุณครูก็เลยเรียกมาสอนเพิ่มเติมโดยมีคำเชื่อมว่าเพราะจึงเป็นคำเชื่อมเห็นไหมลูกถ้าเธอมาสายฉันจะไม่รอเธอ เหตุก็คือเธอมาสายผลที่ออกก็คือว่าไม่มีใครรอเธอเลย เพราะว่าเป็นคนมาสายก็จะไม่มีใครมารอนี่คือผลของมัน ลูกนะ ต่อไป เขาพูดโกหกบ่อยๆเพราะฉะนั้นฉันจึงไม่เชื่อคำพูดของเขาเหมือนเดิมเหตุคือการโกหก บ่อยๆผลที่ตามมาก็คือไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลยนะลูกนะ เขามาสายบ่อยๆฉะนั้นฉันจึงไปรับเขาที่บ้าน เพราะอะไรอ่ะเหตุก็คือเพราะว่าเขามาสายบ่อยๆฉะนั้นฉันทำไมจึงต้องไปรับเขาที่บ้านถูกไหมนี่คือผลของเขา จำไว้จะมีคำว่าชนะกับคำว่าจึงพวกเนี้ยเพราะถ้าจะจึงเนี่ยเป็นตัวเชื่อมนะลูกนะจำให้แม่นความรวมคือที่เป็นแบบเป็นเหตุเป็นผลการจำไว้เลยว่าถ้าหน้าเหตุหลังผลนับเป็นประโยคความรวมต่อไป ประโยคความซ้อนประโยคความซ้อนอันนี้จะยากขึ้นมาอีก ประโยคความซ้อนเป็นประโยคใหญ่ที่ประกอบไปด้วยความประโยคความเดียวหนึ่งประโยค ประโยคความเดียวหนึ่งประโยคเขาเรียกว่าประโยคหลักภาษาบาลีสันสกฤตเรียกว่ามุขยประโยคประโยคหลักนะลูกนะ ประโยคหลักเขาเรียกว่ามุขยประโยคและมีประโยครองอนุประโยคนะประโยครองอนุประโยคเนี่ยเป็นหน้าที่ทำหน้าที่ เสริมประโยคหลักให้ชัดเจนให้มีเนื้อความที่ชัดเจนและสมบูรณ์มากขึ้นก็คือ หนึ่งประโยคอ่ะจะมีอยู่สองประโยคในนั้น ซึ่งถ้าเป็นประโยคใหญ่ๆที่ได้ใจความแล้วนับเขาเรียกว่าประโยคหลักเราเรียกว่ามุขยประโยค และประโยคน้ำๆประโยคย่อยๆที่เหลือที่คอยเสริมให้ประโยคหลักนั้นชัดเจนก็เขาเรียกว่าประโยครองหรืออนุประโยค มีคำสันธานเชื่อมลูกเช่นคำว่าที่ซึ่งอันผู้เมื่อจนตามเพราะครับเรามาลองดู อาหารที่ปรุงสุกจะปลอดภัยจากเชื้อโรค อาหารที่ปรุงสุกจะปลอดภัยจากเชื้อโรคมีคำว่าที่เชื่อมดูนะ อาหารที่ปรุงสุก จัดว่าเป็นประโยคอะไรประโยคหลัก ถ้าพูดมาแค่ว่าอาหารที่ปรุงสุกก็พอเข้าใจแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมีคำประโยคย่อยเข้ามาจะทำให้อาหารนั้นทำไมปลอดภัยจากเชื้อโรค แสดงว่าจะปลอดภัยจากเชื้อโรคนี้มาขยายหรือมาเพิ่มความชัดเจนให้กับประโยคหลักถูกไหมลูกเราเรียกประโยคแบบนี้ว่าประโยคซ้อนเพราะไม่มีมากกว่าหนึ่งประโยคนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างต่อ ร้านค้าซึ่งตั้งอยู่เรียงรายถนนนี้ขายสินค้าที่ระลึก สินค้าที่ระลึกเป็นประโยครอง ร้านค้าซึ่งตั้งอยู่เรียงรายถนนนี้เป็นประโยคหลัก บอกว่าร้านค้านี้เขาขายสินค้าที่ระลึก ถูกไหมลูก บอกให้ประโยคนี้ชัดเจนแสดงว่าในประโยคนี้เป็นประโยคความซ้อนถูกต้อง ต่อไป ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยให้การบ้านนักเรียน ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยให้การบ้านนักเรียนดู ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยเป็นประโยคหลักก็บอกแล้วไงว่าครูคนนี้ทำไมสอนวิชาภาษาไทย แต่คำว่าให้การบ้านนักเรียนนี้คือเป็นประโยครองมาเสริมประโยคหลักให้มีใจความที่ชัดเจน ประโยคนี้มีมากกว่าหนึ่งประโยคแสดงว่าเป็นประโยคความซ้อนถูกต้อง ต่อไป เขายิ้มให้ฉันเมื่อเราพบกัน เขายิ้มให้ฉันเมื่อเราพบกัน เมื่อเราพบกันเป็นประโยคหลัก เขายิ้มให้เป็นประโยครองถูกต้อง นักเรียนอ่านหนังสือตามครูสั่ง ตามครูสั่งเป็นประโยคหลัก นักเรียนอ่านหนังสือเป็นประโยครอง เพราะว่าครูสั่ง ตามครูสั่งนี่เป็นประโยคหลักอยู่แล้ว สั่งอะไรล่ะ สั่งให้นักเรียนอ่านหนังสือไง มาเสริมให้ได้ใจความมากขึ้น ทีนี้ จะมีความสับสนกันอยู่ มันจะมีความเหลื่อมล้ำกันนิดนึงนักเรียน ระหว่างความซ้อนกับความรวม ว่ามีความใกล้เคียงกันมากระหว่างประโยคความซ้อนและประโยคความรวม นี่คือครูดีมก็เลยมีข้อ สังเกตหรือ ลักษณะการสังเกตที่แตกต่างกันของความซ้อนและความรวมลูกนะ ประโยคความซ้อนจะมีใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว ส่วนอนุประโยค เพียงช่วยให้ประโยคหลักนั้นทำไมได้ใจความขึ้น แต่ประโยคความรวมจะมีความใจความสำคัญทั้งสองประโยค ครูดีมีหลักการให้จำแบบนี้ จำนะลูกนะ ถ้าหน้าเหตุหลังผล ถ้าหน้าเหตุหลังผล เรานับเป็นความรวม คุณครูดีบอกได้ไหมให้จำใช่ไหมให้จำเอาไว้ ว่าถ้าหน้าเหตุหลังผลเป็นความรวม แต่ถ้าหน้าผลหลังเหตุเป็นความซ้อน สลับกัน ถ้าหน้าเหตุหลังผลเป็นความรวม ถ้าเกิดหน้าผลหลังเหตุเป็นความซ้อน ดูตัวอย่าง เพราะเธอฝึกฝนมาก เธอจึงเขียนหนังสือสวย เป็นความรวมครับ เพราะว่าด้านหน้าเป็นเหตุ เพราะเธออะไร เหตุของเธอคือการฝึกฝนมากๆ ผลที่ได้คือเขียนหนังสือสวย ถ้าหน้าเหตุหลังผลก็เป็นความรวม เห็นไหมลูก เพราะว่าเหตุเกิดจากเขาฝึกฝน ผลที่ตามมาคือเขาเขียนหนังสือทำไมสวย นี่เราลองสลับประโยคดู เธอเขียนหนังสือสวย เพราะเธอฝึกฝนมาก อันนี้เป็นความซ้อน เธอเขียนหนังสือสวย เพราะเธอฝึกฝนมาก อันนี้เป็นความซ้อน เพราะว่าถ้าหน้าเป็นผลหลังเป็นเหตุ เรานับเป็นความซ้อน ผลก็คือ ผลที่เกิดขึ้นคือเขาเขียนหนังสือสวย แต่เหตุเกิดจากการที่เขาฝึกฝนนะลูกนะ อันนี้จำให้ดีนะลูกนะว่าถ้าหน้าเป็นเหตุหลังเป็นผลเราเป็นความรวม ถ้าหน้าผลหลังเหตุเราเป็นความซ้อน นะลูกนะ จำให้ดีหลักการจำแบบนี้วิธีการแยกนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมเรามาลองทำกิจกรรมเรียนแล้วจำนำไปใช้เหมือนเดิมเรียนเสร็จแล้วเราต้องจำจำแล้วทำไมนำไปใช้ มาดู โดยที่คุณครูดีมจะให้ประโยคต่างๆมานะลูกนะแล้วช่วยคุณครูดีมตอบสิครับว่าอันนี้ประโยคนี้บทความนี้ข้อความนี้ เป็นประโยคความเดียวความรวมหรือความซ้อน มาดูอันแรก แม่ครัวผัดข้าวเสร็จแล้วก็ทำแกงจืด แม่ครัวผัดข้าวเสร็จแล้วก็ทำแกงจืด เป็นอะไรนะมีใจความประโยค สำคัญมากเป็นความรวมบอกแล้วมีประโยคใจความสำคัญ2ประโยคก็คือทั้งผัดข้าวก็สำคัญและก็ทำแกงจืดก็เป็นใจความสำคัญโดยมีคำเชื่อมคือคำว่าแล้วเก่งมาก ต่อไป ฉันเก็บผ้าเมื่อฝนตก ฉันเก็บผ้าเมื่อฝนตกเป็น ความซ้อนใช่ไหมลูก บอกแล้วไงว่าหน้าเป็นผลหลังเป็นเหตุผลของเขาเก็บผ้าผลที่เกิดขึ้นคือการเก็บผ้าซึ่งมาจากสาเหตุที่ฝนตก ไหมลูก ต่อไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้านี้เป็นอุบัติเหตุ เป็นความซ้อน เป็นประโยคที่มีประโยคหลักกับประโยครองก็คือมีมุขยประโยคกับอนุประโยคประโยคหลักก็คือเช้านี้เกิดอุบัติเหตุไหมลูก ต่อไปข้อ4ยายมีอาชีพขายขนม ยายมีอาชีพขายขนมเป็นประโยคใดเอ่ย ความเดียวความรวมหรือความซ้อนนะ ความเดียวถูกต้องเพราะว่าเขาบอกเฉยๆมีแค่ประธานกริยา มีภาคแสดงภาคประธานเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนเลย ไหมลูก ต่อไปพอเปิดทีวีทุกคนก็เดินเข้ามา พอเปิดทีวีทุกคนก็เดินเข้ามาเป็นอะไรเอ่ย เดียวรวมซ้อนเป็นอะไรนะเป็นความรวมเก่งมากเพราะ เป็นประโยคที่คล้อยตามกันเห็นไหมลูกพอเปิดปุ๊บเขาก็เดินเข้ามาดูกันเลยพอทีวีเปิดทุกคนก็เข้ามาดู ไปข้อ6คุณย่าผู้มีมรดกมากเสียชีวิตแล้ว คุณย่าผู้มีมรดกมากเสียชีวิตแล้ว เป็นความซ้อนเก่งมาก ประโยคหลักก็คือคุณย่าเสียชีวิตแล้ว ถูกไหมเสียชีวิตแล้วคือประโยคหลัก แต่มาขยายคือคุณย่ามีมรดกมากมาขยายให้คำว่าเสียชีวิตนั้นทำไมดูน่าสนใจใจความสมบูรณ์มากขึ้น ต่อไปน้องจะดูทีวีหรือน้องจะเล่นตุ๊กตา น้องจะดูทีวีหรือน้องจะเล่นตุ๊กตา เป็นความรวมถูกต้องเป็นการให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมว่าจะดูทีวีหรือจะเล่นตุ๊กตาต่อไป ฉันรอเธอตั้งนานจนเผลอหลับไป รอเธอนานมากจนเผลอหลับไปเป็นความซ้อนถูกไหม ข้างหน้าเป็นผลข้างหลังเป็นเหตุถูกไหมลูก ต่อไป คุณแม่มีลูกหมา4ตัว เป็นความเดียวถูกต้องก็แค่บอกว่าประธานคือคุณแม่ แสดงคือมีลูกหมา4ตัวถูกไหมกรรมคือลูกหมาตรงนี้ถูกไหม ต่อไปข้อสุดท้ายณเดชน์ชอบฉันเพราะฉันช่วยเหลือเขาณเดชน์ชอบฉันเพราะฉันช่วยเหลือเขาเป็นความซ้อนถูกต้องเพราะว่าข้างหน้าเป็นผลข้างหลังเป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นคือณเดชน์ชอบฉัน มาจากสาเหตุที่ฉันไปช่วยเหลือเขาถูกไหมถูกเก่งมากตบมือ ใครทำถูกบทนี้ได้คะแนนเต็มแน่นอนตอนเปิดเทอมเรามาสอบกันนะลูกนะ สรุปท้ายหน่อย ประโยคในการสื่อสารเป็นการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนเพื่อสื่อความให้เข้าใจกันระหว่างบุคคลกับอีกบุคคลหนึ่งนะลูกนะ แบ่งตามโครงสร้างการใช้ประโยคได้3ประเภทดังนี้คือ ประโยคความเดียว ประโยคความเดียวหรือเอกถประโยคคือมีภาคประธานและภาคแสดงแค่ภาคเดียวเป็นประโยคสามัญทั่วไปไม่ซับซ้อนต่อไป ประโยคความรวมหรืออเนกถประโยคนะลูกนะ มีภาคประธานหรือภาคแสดงมากกว่าหนึ่ง มีเนื้อหาที่คล้อยตามกันขัดแย้งกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งและหรือว่าเป็นเหตุเป็นผล กันแต่มาไว้ถ้าหน้าเหตุหลังผลเป็นความรวมนะครับข้อที่3ประโยคความซ้อนหรือสังกรประโยคถูกไหม ก็คือมีประโยคหลายประโยคในประโยคเดียวมีมากมายหลายประโยคในประโยคเดียวซึ่งประโยคหลักเราเรียกว่ามุขยประโยค ประโยครองเราเรียกว่าอนุประโยคและข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือถ้าหน้าเป็นผลหลังเป็นเหตุนี่คือความซ้อนจำให้ดีถ้าหน้าเหตุหลังผลเป็นความรวมแต่ถ้าหน้าผลหลังเหตุเป็นความซ้อนนี่คือการแยกนะลูกนะคุณครูดิมพยายามหาแนวการจำให้นักเรียนนะลูกนะทำแล้วนำไปใช้ให้ดีนะครับ เหมือนเดิมครับนักเรียนสามารถโหลดไปกิจกรรมเรื่องประเภทของประโยคได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อเป็นการฝึกและทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปนักเรียนสามารถกอวิดีโอนี้กลับไปดูตอนคุณครูดิมอธิบายใหม่ก็ได้ เพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับวันนี้คุณครูดิมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ